สวัสดีครับผม โอ้ ไปทางไหนมาทางไหนนี่ครับผมโอ้โห
สูง ครับเสียง
โอ้โห อันนี้ช้างชื่ออะไรครับผม
ครับ
ช้างชื่ออะไรครับ
พลายงามครับ
โอ้นี่เหรอเจ้าพลายงาม
นี่แหละครับผม
โอ้งามสมชื่อจริงครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
สุดหล่อ ก็เอามาฝึกเดินครับ
โอ้
เพราะว่าช้างใหม่ครับผม
นี่คือช้างซุ้ม พ่อใหญ่ไม้นะครับ
ครับผม
<laughs> พ่อไม้พูดผิดนะครับขอโทษนะครับพูดขำๆนะครับเย็นๆนะครับผม
ฮะ
นี่พ่อไม้นะครับ ซุ้มสีทับไทยนะครับผม โอ้โหก็มีลูกชายครับลูกชายเก่งมากครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมโอ้นิสัยดีมากครับผม ปุ๊บก็หวัดดีปั๊บเลยสงสัยพ่อจะแนะนำมาดี
ครับช้างไปหายดียังครับ
อ๋อใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เริ่มแผลเริ่มปิดแล้วเริ่มมีหนองแล้วหุ้มหนองแล้ว
ใกล้แล้วบอก โอ้
อูงาสวยมากครับผม นี่คือ
ไม่สวยหรอกครับก็
พลายงามนะครับ ที่เอามาใหม่ของซุ้ม
สีทับไทย
สีทับไทยแฟมิลี่
บนชูวงสวยแล้วบนสูง
เอา มีความสามารถอะไรบ้างโอ้โห สุดยอดช้างเลยครับผม
บนสูง action
นี่คือครับโอ้โห รับงานแห่ไหมครับนี่
โบราณอาณาจักรครับผม
โอ้โหจัดไป เมืองนอกไปไหม
ไปหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วครับถ้าขึ้นเครื่องได้
โอ้โหครับผม รับงานแห่ทั่วราชอาณาจักรเลยครับผม
ถ้าไปเมืองนอกก็จะไปกับ ของคุณไหวแหละครับ
ครับผมโอ้โห อันนี้ก็เป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับผม
น่ารักเหรอครับ
ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาสุภาษาไปเล่นกับทองเพชรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับผมให้ซุ้มใหญ่ไป โฆษณาให้หน่อยโอ้ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
ทองเพชรแล้วมาเล่นกับสุพรรษา
ได้เดี๋ยว
เขา
มีสระน้ำเล่นไหมครับ
เป็นสาวไม่จะกล้าไปหาผู้บ่าววะ
มีสระน้ำเล่นไหม
มีอยู่ครับ
มีครับผม
โอ้ครับผม
แต่ไม่ใหญ่
โอ้โหพอเล่นสองเชือกได้ไหม
เล่นได้อยู่สองเชือก
ครับผมถึงแออัดหน่อยก็แต่ว่าก็เล่นได้เนาะ
สั้นแต่กว้างครับผม
โอ้สั้นแต่กว้าง โอ้โหนี่ครับเจ้าพลายงามครับสุดหล่อแห่งซุ้ม สีทับไทยแฟมิลี่ครับผม
ครับ
ซุ้มใหญ่
เสียไทยครับ
ซุ้มใหญ่ใจดีใจสปอร์ต
เดี๋ยวกิน
ครับผมเอ้าเดินไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวผม
ถ่ายวะนี่ถ่าย
ได้ครับผมโอ้โห
นี่แหละครับ
นี่ก็มือเดินตามนะครับนี่ ผมไปกินกอไผ่นะครับโอ้กอไผ่สวยมากครับ
ไปรถกด
ครับผม ก็เป็นอีก หนึ่งเชือกนะครับที่ซุ้ม พ่อไม้เนาะ
ครับผม
พ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ ครับผมเป็น ไว้เป็นตัวแทนของพ่อใหญ่ศรีทัพไทยต่อไป ครับผม
มาช่วยงานพ่อใหญ่ช่วยงานพ่อใหญ่
มาช่วยงานพ่อใหญ่เนาะ งานแห่เยอะ
ครับพ่อใหญ่งานเยอะมาช่วยงานหน่อย
ถ้าพ่อใหญ่ตกมันก็
ได้สลับเปลี่ยน
ได้สลับเปลี่ยนอีกเชือกจะไป
หนุ่มสำรอง
หนุ่มสำรองนะครับโอ้โห
เราต้องมี ช้างหลายๆเชือกเพื่อช่วยกันแห่ เนาะ
ครับผมโอ้
เพราะว่างานบางทีมันมาทีเดียวเยอะ
ใช่ครับ
ต้องเอากำลังเสริมมาช่วย หลานพ่อใหญ่ครับหลานพ่อใหญ่
หลานพ่อใหญ่
ครับรับมอบตัวเป็นหลานพ่อใหญ่แล้ว
โอ้ครับผมอีกหนึ่งเชือกครับสวยมากครับช้างเชือกนี้
หลาน
ชื่อช้างพลาย
ลายงามครับ
ช้างพลายงามงามสมชื่อนะครับผมอันนี้เป็น สุดยอดหางดอกด้วยไม่ใช่จะได้ไป ไม่ใช่จะถูกตำราคชศาสตร์ระบบหางดอก ครับผม คนก็ดอกโอ้ยคนก็
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพูดแซวๆแกเล่น
คนก็หลอก
<laughs> คนก็งอกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
ถึงอยู่ด้วยกันได้เนาะ
ครับผมโอ้เดี๋ยวผมก็ต้อง
คนหางดอกไอ้ช้างหางดอกคนหัวงอก
ครับ ครับผม
<laughs> สนวยนี่ แน่นอนด้วย
แซวขำๆนะครับคนเคยแซวกันเล่นนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวก็จะเอาทองเพชรไปเล่นกับสุพรรษานะครับอาบน้ำกับสุพรรษา เดี๋ยวจะให้ ลูกต้ามาอาบน้ำ
แก้ผ้าด้วย
ไม่ต้องถึงแก้ผ้าแล้วครับเดี๋ยวโชว์ฟิตเนสนะครับโชว์อะไรเขาเรียกว่าโชว์
ซิกแพคครับ
ซิกแพคโชว์ซิกแพคนะครับกับ
โชว์อะไรนะซีแพ็ค
โชว์ซิกแพคกับ
นึกว่าโชว์ซีแพ็ค
ฟูจินะครับว่าใครจะ ซิกแพคดีกว่ากัน
ดูผม
โอ้โหไหนครับผม
นี่ครับ
โอ้โห ครับผม ต้องไปฟิตร่างกายนะครับผม ลูกต้าฟิตร่างกายจนน้ำหนัก52เหลือ46แล้ว
โอ้ผมหนัก42เอง
โอ้ เขาไซส์ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นโอ้เชือกนี้สวยอย่างมากเลยครับเนี่ย
ขาใหญ่ครับผม
หาตัวเทียบแทบจะไม่มีจัดเป็นช้างที่เชือกสวยที่สุดนะครับ
ครับผม
ดูงาก็แบบว่ามีบารมีนะครับงาก็ ขาวใหญ่
เด่นไหมครับ
โดดเด่นมาก
เด่นไหม
เด่นครับเด่น ผมไม้ก็ใจดี
ครับ
ครับผม มาอยู่กับพ่อไม้นี่ดังแน่ดังแน่ๆเลยครับเพราะว่าเป็นซุ้มใหญ่แล้วก็รับ
ครับผม
แห่งานทั่วราชอาณาจักรนะครับ ถ้านอกอาณาจักรไปได้ แต่ว่าต้องมีค่าเครื่องบิน ครับผมค่าขนส่ง
ขนส่งทางอากาศ
เคอรี่ครับผม
เคอรี่วะ โอ้ลูกชายก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกชายก่อนเป็นไงบ้างครับในว่า ป่วยไม่สบาย
หายแล้วครับ
หายแล้ว
ครับ
ครับผมโอ้ หมอว่าอาการเป็นไงบ้าง
ก็
เป็นไข้ธรรมดา
ครับ
พักผ่อนน้อย ทำงานหนักใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับ ไอเฉยครับไม่ได้ไข้ครับ
คุณทำงาน แต่ บอกว่าคุณทำงานช่วยพ่อแม่หนัก
36 องศา
โอ้โหครับผมนี่คือลูกชาย
เท่าคนปกติครับ
เขาจะไปฉลอง5,000 ซับ
อ๋อจะพี่ร้องห้าวัน
ไปด้วยกันไหมครับวันนี้
ที่ไหนครับ
แม่น้ำชีครับไปนอนครับ
โอ้ไปนอน
ครับ
โอ้วันนี้ไม่ได้ว่างนะวันนี้ขายอาหารนะครับ
ไปช่วยกันหาปลาหากินครับ
เอาคุณยังไม่พอเหรอ
พอผมพอแล้วแต่ว่า
ยังได้งบได้เท่าไหร่แล้วครับ
ทองเพชรได้ไปขายอาหาร 200,000 คะแนนครับ
โอ้ตั้งเยอะขนาดนั้นเหรอ
8 ต้นเหล็กมันแพงนะครับ
โอ้เป็นต้นทำให้ใจสุด
โอ้ไม่ใช่8 ต้น3 ห้องใช่8 ต้น
สามห้องของเราโรงเดียวของเราแค่ประมาณเอาสักประมาณ13
3 ห้อง8 ต้น
14นี่แหละ
อ๋อครับ
130,000 140,000ของผมแต่ว่ายังไม่ได้เลยครับคุณไหวไปช่วยหน่อย
อ๋อ โอ้ได้ทำไมจะไม่ได้นะครับซุ้มใหญ่ขนาดนี้ ทำไมซุ้ม ครอบครัวเล็กๆจะไปไม่ได้ครับไปช่วยกัน
ครับผมแต่ว่าผมได้เลิกวันที่10ครับ
ได้เรื่องวันที่10
ครับผมเดือนหน้านี่
อ๋อ
โอ้ยเดือนนี้เองว่ะ
จะ ตั้งเสาใช่ไหมหรือจะ ขายผลไม้
คือยังไม่ได้ขายครับแต่ว่าให้ใกล้ๆวันก่อนก็ยังมีโปรแกรมหลายอย่างอยู่แล้วก็มี
อ๋อ
มันมีหลายอย่างครับมีเสื้อมีอะไรวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายครับผม
อ๋อนี่ครับมันจากใจ
บางทีก็อาจจะมีผลไม้มาแจมด้วยก็ได้นิดหน่อย
ครับผมจากคำพูดของพ่อไม้นะครับหัวใจศิลป์นะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ
ครับผมโอ้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับช่อง
ที่
Family สีทับไทยครับผม
ช่องไหนครับ ช่องไหนครับ ซ้ำๆโอ้โหดู
Family สีทับไทยครับผม
ฟูจิ Channel เลยนะครับ
ท่าทางครับผม ช่องอะไรนะ
ฟูจิ Channel ครับผม
ฟูจิ Channel อีกมีอีกช่องไหม
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีครับผม
วันนี้ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะครับ
<laughs> ครับผมโอ้โหครับผมไปแสดงตลกได้เลยครับผม
Let's go ขอบคุณครับผม
โอเคครับผม
ค่อนข้างจะกวนตีนไปหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผมเชิญนะครับผม
ผม
ครับ
ก็ค่อนข้างจะกวนตีนไปหน่อยนะครับแต่ก็ใจดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ครับผม ไปแล้วครับนู่นครับผม อ๋อมีก็มี ถือไม้นี่คือหมายถึงป้องกันนะครับผมเดี๋ยว พ่อพาย อาจจะตกใจหรือวิ่ง ครับผมเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนพ่อไหวก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้หิวข้าวแล้ว นู่น ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนู่นครับผม แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้วพ่อไหวก็ ท้องก็ร้องแล้วครับ นี่ครับผมไปแล้วครับผม ครับก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนี่คือบรรยากาศในการรอรับหญ้านะครับผม นี่ครับรถเยอะๆนี่ครับผมนู่นรถพ่อไหวอยู่นู่น มีก๋วยเตี๋ยวมาขายด้วยครับใคร ก๋วยเตี๋ยวใครไม่รู้ ครับผม เอาเชิญครับเชิญ หิวก๋วยเตี๋ยวแล้ว ครับผมทุกคนก็นั่งรอนะครับรอรับหญ้าครับผม ใช่ครับ นี่ครับรอรับหญ้านะครับ
จากก๋วยเตี๋ยวหน่อยพ่อไว้
นี่
จะค่าถ้วยหน่อยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ฮะ ก๋วยเตี๋ยว
จากก๋วยเตี๋ยวจะค่าถ้วยเออ
5ถ้วย กินไม่หมดกินไม่หมด
โอ้ยกินไม่หมดเอาคนละถ้วยก็พอแล้ว
ครับผม มีทั้ง
แลมโบ้
โอ้แลมโบ้บ่มีน้องหมามาด้วยครับ
จะว่าแลมยังเราบ่ฮู้แล้วเอิ้นไปซื่อ
อย่างนั้นตอนนั้นไปเฮียนะมันซื้ออย่างนะ
ๆบูโจ
บูโจ
นี่ครับบรรยากาศในการรอรับหญ้านะครับผม
เอิ้นบูโจอย่างเดียวแล้วเนาะ
รถยังไม่มาเราก็เลย
เออ
มาแล้วแต่ยังมีคนช่าง
อ๋อไม่มีคนช่างอ๋อพนักงานยังไม่มานะครับผม
หัวหน้าชัยกำลังไปในแดก
เอียงก่อนพี่เหลี่ยม
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป
บอนเขาอยู่บ้านบุญมุ่งข่อยมาเอาหยานี่อยู่นี่ เอาหยาอยู่ข้างเทิงพี่
สวัสดีครับ